อันนี้นะครับ ตัวตะวานะครับ ตัวลูกมันนะครับ มีคนสนใจนักขนาดนะครับตัวเนี้ย แต่มีคนซื้อไปละ เดี๋ยววันนี้เปิ้นเจ้าของเปิ้นอยากเช็คให้นะครับ ว่า มันตัวไหนมันจะดีนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่า แต่ตัวนี้ปลายมันดีกว่าน้อยเดียวไปแต่ตัวน้อยกว่านะ ถ้าดีก็ดีเลยนะครับ เพราะตัวนี้ผมว่ากี่โมงเนี่ยพอ มาให้บดีบัดจนนั่นแหละ นี่นะครับ ทรงมันเกินไปนะ แต่ตัวนี้เขามันดีหน่อย แต่ตัวนี้มันหนาตันไปหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลงก้อนแล้วนะครับ ทรงตัวนี้มันดีนะครับ แต่ตัวตัวมันใหญ่นะ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ กี่โมงนะครับ เดี๋ยวลองห่อตัวไหนมันจะอยู่นะครับ มา เอาเลยมา เอานะครับ มา อย่า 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 เด้อ เสือเข้าอันอย่า จะไปค้ามมันเนอะมาไหวนะเว้ย เฮ้ย หนีนะ เออ ท่านี่มันใช่ยาก เฮ้ยกี้ยา เฉียหน้ากูเหมีย เรียบร้อยแล้วยังนะครับมาเลยครับมาใหญ่กันไหม หนีบมัน ยางมันหนีบหัว จะไปฆ่ามันนะบอกแป้นะเว้ย โอ้โห ไอ้กี้นั่นมันใหญ่นะครับ โอ้บอกแป้แห้งมาเลยว่ะ โอ้อดเฮ้ยอดนะครับ ลั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวกำนะครับย้ายก่อนก่อนสั้นออกไปแล้ว ที่ที่ที่หลังนะ ที่ที่หลัง เอาเขา สวกเว้ย เดี๋ยวผมสักคามสองคามนะถ้ามาหล่นผมจะเก็บละเอ็นดูมันอันนั้นมันใหญ่นะครับ มาเลย มา มาถ้าดมดูฮะน่ะใหญ่ โอ้ มา เออไหนนี่ เนี่ยเนี่ย มา ผมสองคามนะครับจะอดก่อนถ้าอดเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ละ ตัวกี้มันใหญ่นะครับ โอ้โหเฮ้ยจะไปหนีบที่กา โอ้ โอ้หนีบนอนแหม โอ้ หมูไหวว่ะ โอ้หนีบน้องเบี้ยวเลยนะครับบัดหล่นนะครับ โอ้ แหมค้ามเนี่ยครับถ้ามันบัดหล่นนี่ผมจะเก็บไว้ละ เดี๋ยวเจ้าของมันจะด่านะครับเฮ้ยเมื่อกี้โดนกะมา มา โอ้ กูแหงหมดแป้งเหรอวะ โอ้ไอ้กี้นั่นมันเกินไปนะครับตัวมันใหญ่ คือ อ่ะมามาข้ามแปลงสมัน คือ ไอ้กี้นั่นมันใหญ่นะครับ นั่นแหละ ข้ามแปลงสมัน โอ้หมดแป้งให้ไอ้กี้วะ คือ โอ้อดเบย อดนะครับตัวนี้น้อยกว่านะครับมันได้แค่ปลายไปได้นะครับ หัวเหอนี่บ่ได้สักอย่างเลยนั่นน่ะ ตอนนะถ้าค้ามนี่พระมันบัดหล่นนะนะออกปละมันเอาแป้กี้ มา <laughs> นี่กี้ได้หัวโตโอ้จะเป็นไหลอย่างนั้นก่ะ จะเป็นไหลเต็มเต็มมันก่ะเจ็บนะเว้ย เอานะครับ มันเอาแป้งแห้งอย่างกี้นะครับ <coughs> เอา จักแล้วเว้ย โอ้เอาแป้งแห้งกี้วะ จักละมาได้ละ เอาเรียบร้อยจักแล้ว โอ้ แป้งเว้ย โอ้มันจะหล่นนะเว้ยจักแปลงว่ะ เอาเรื่องเว้ย โอ้จักแปลงนะมันมันจักหล่นนะน่ะ แค่ตัวนี้มันใหญ่กว่าได โอ้ดีเว้ยตัวเนี้ย โอ้พอละพอละพอละ ผมจิตครับ โอ้มาหล่นนะครับโอ้แห้งเบย เดี๋ยวดูใหม่เหมือนกันนะครับ โอ้เหี้ยขึ้นเลยอ่ะ นี่นะครับ ไอ้กี้นี่มันใหญ่ขนาดนะครับเนี่ย นี่นะครับ ใหญ่นะครับปืนเลื่อยโอ้ ปืนเลื่อยขนาดนะครับตัวเนี้ย ปืนเลื่อยขนาดนะครับตัวนี้นะตัวใหญ่หัวดีกว่าหมดนะแต่มันเสียป่ายไปได้ เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับ โอ้โหจะแบนกัน ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมมาลงปอกกระโหลกนะครับมันมีคนซื้อไปแล้วนะครับ แต่เปิดให้ลองเอาเช็คก็พอได้ว่ามันอดก่อมันจนได้ก่อ นี่นะครับ น้อยกว่ากี้นะครับน้อยกว่าเยอะเลยนะครับแต่มันได้ป่ายไปได้นะครับ หัวเหอเนี่ยมาได้สักอย่างนะครับแต่อดอยู่นะครับ แต่ถ้าลงแหนมสักสองสามครั้งนี่ก็มาแน่เพราะไอ้กี้มันแหงอยู่นะครับ สนใจกวางชนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับกับ Facebook ไว้นะครับ ติดต่อมาได้ครับผม